ผีมาดึงขา <laughs> ผมนอนคืนแรกในกุฏิเรือนไทยคนเดียว ก็โดนดึงดึง ไอ้สบงหรืออะไรเหมือนกันครับผม อันนี้พอพูดนี้ผมก็นึก นึกเรื่องผมออกเหมือนกันนะ <laughs> มีมา สัมผัสได้ว่ามีมาใกล้ๆ แต่ผมก็แผ่บุญให้เขาแล้วก็บอกว่า อาตมา ตั้งใจมาบวช ขออนุญาตอยู่ตรงนี้ก่อน แต่แต่ผมจะเป็นคนอย่างนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นพระนะ ถ้าเจอผีมากวนเนี่ย ผมจะตั้งจิตถามเลยว่า ท่านใช่ผู้เฝ้ากุฏินี้ไหม หรือที่ตรงนี้ไหม แล้วผมขอนอนได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ให้รับรู้เลยแล้วกัน ผมจะได้ไปหาที่นอนใหม่ แต่ถ้าได้ผมมาปฏิพฤติปฏิบัติธรรม ท่านก็จะได้บุญได้กุศลด้วย ผมขออนุญาตนะ แต่ถ้าเกิดตรงนั้นไม่รู้จะไปไหนแล้ว ไปไม่ได้ ออกไปก็อาจจะโดนผีหลอกมากกว่าเดิม หรือโดนหมากัด หรือเจออะไรงูกัด ถ้าเป็นป่าวัดป่า ผมก็จะบอกเขาว่า ขอพักคืนนึงเหอะนะครับ ผมมาดี ผมมาปฏิบัติธรรม อย่าแกล้ง อย่าหลอกกันเลยนะ เดี๋ยวจะเป็นบาปกรรมด้วย อะไรเงี้ย ก็บอกเขาไปนะ และถ้ามีกรรมอะไรที่เคยทำกับท่านไม่ดี ขออโหสิกรรม